ดาวเดือนน้อยเกินนภา
อันนี้เหมือนทักษะในการพูดอย่างเงี้ย คือมันต้องใช้ประสบการณ์ด้วยใช่ป่ะ
ถูกต้อง
ก็ส่วนหนึ่ง
อยากพูดเก่งๆบ้างวะ
อะไรหรอพูดอะไร
อะไรเหรอพี่ซันนี่
ก็ถามพี่เคดิ
อยากพูดเก่งๆบ้าง
พี่เคพูดเก่ง
ทักษะในการพูดนี้ในที่นี้หมายถึง
ความคิดเรียบเรียงความ
พูดในสถานการณ์ไหน
เรียบเรียง
คิดอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องเรียบเหมือนเราโดนยิงมาปึ้ง
อืม
10 วินาทีแรกต้องคิดให้ทันก่อน
เนี่ยไม่กลัวอย่างเงี้ยแบบ ถามมาปึ้งคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นก็
ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่โอ้โหแบบช็อกเลยอ่ะ
เป็นเหมือนกัน
มาใบลองพูดมาดิ
อย่างแรกคือมันมาจากเซนส์
เดี๋ยวพี่ถามคำถามแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า
เนี่ยพี่ก้องเคเนี่ยพูดเก่ง
ต้องพูด
พี่ซันนี่เขาพูดดีเนาะ
พี่พูดบางทีเนี่ยอย่างที่ชอบโดนวิจารณ์แบบเวลาพูดแล้วพูดแบบมันดูเหมือนเอาศัพท์แบบเก่าๆมาใช้อ่ะศัพท์แบบ
เออ <laughs> แนวโคตรอ่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มันพูดภาษาขั้นเทพแล้วไง
ไม่ใช่ไม่พี่
ภาษาที่คนปกติทั่วไปเข้าใจยาก
เจเล็ก แกมันเบคอนแกกินเบคอนไปเนี่ย
แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับพี่มันเป็นคำที่พี่ใช้แล้วพี่รู้สึกดีอ่ะอย่างเช่นตระหนักเนี่ย
มาก ทำไมมันหายไปใช่ไหม น่ากินนะ
เขาอย่างคนเขาไม่ค่อยชอบพูดกันใช่ไหมพี่ชอบแบบว่าเมื่อเราตระหนักถึง
อืม
เจ
พี่รู้สึกว่ามันแบบว่ามันดูมัน
เออเออ
ชัดอะตึ๊ดเนี่ย
มันจะแตกก็วันนี้นะไม่เอาไม่เอา
แต่ว่า ไม่รู้